นี้ มา
เดี๋ยวลองกินดูก่อน
บาร์บีคิวบ้าน
ไม่คืนดีคือเขาอยากจะเห็น
พี่สาวนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มผลิตภัณฑ์เขาแล้วก็อยากเห็นว่ามันมีเอ่อปรับปรุงยังไงอย่างเงี้ย
ก็เอาของตัวเองเป็นตัวเองแหละดีแล้วไม่ต้องเอาเราไปหรอก
อันนี้มาบาร์บีคิวบ้าน
ไม่ต้องเราหรอกเราไม่อยากเป็นนางแบบ
คุณพี่พี่แววคนสวย ลาบ
โอ้แซ่บแล้ว
ลาบเหนือ
โค้งกี่บาท
แซ่บแซ่บแซ่บ
โค้งละยี่สิบ
ว้าวว้าวว้าว หอมหุยหุยหอม
เอาเอาเอากระมังมาใส่ค่ะ เอาไม่อย่าง
กะละมัง <laughs> เอากะละมังมาใส่วะ
เอากระมังมาใส่
เอาตัดเอาถาดนี้ไหม
อือฮึ มาพี่เบล
เอาเช็ดให้พี่หน่อยเพราะว่าเป็นน้ำมันแล้วนะ
เอาเท เอาน้ำมัน อันนี้ เราพาสาวๆมาเดินอ่ะ เออบ้านหนูอยู่ไหน ไปไปดู เราไปดูกันว่า
ที่ดินยังว่างนะ
<laughs> เราเดินมาขนาดนี้เราจะเจออะไรคะ อู้ my god ดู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 วิว
โอ้ยขวัญอยู่เดี๋ยวที่ยังว่างมาซื้อตรงนี้ไป
เนี่ยคือคือหายเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย
มาทำตูบอยู่แถวนี้ไป
ทำตูบเลย
สวยอยู่นะ
อันนี้เห็นวิวเจนีวา
จนกลัวราคามันถูกเกิน
อันนี้จะวิวเจนีวา
สวยอยู่นะ
วิวสาวๆด้วยค่ะ
มีสาวๆสู้ๆ
ซื่อ
สวยเนี่ย มองเห็นวิวหมดเลย
ๆสวยมากเลยค่ะ
ปีที่แล้วปีสองปีสามปีก่อนพี่มาดูพลุตรงนี้แต่ไม่ได้ยินเสียงนะแต่ไม่ได้ยินเสียงเห็นแต่เห็นแต่พลุต้นไม้มันบังต้นหนาตรงนั้น
เห็นแต่เห็นแต่ภูอือฮึอือฮึ ที่บ่ายกันปาก
ตรงนี้บังไม่ใช่เหรอ